ทุกคนคะ วันนี้มาทำอีเวนต์นะคะ แล้วคือใครจับมาเนี่ยคือป๊ากับเขาพอดีเลยค่ะ อยู่กับพี่รามอนนภัทลุงสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับยุ้ย
พี่โฟน
เป็นไงครับ
แพ้มา3เกมติดแล้วอะ
หน้าตาดูไม่สดใสเลยนะยุ้ยนะ
นอนไม่ได้เลย
<laughs> สามเกมติด
ใช่ใช่
โอ้โห
ขอคุยเรื่องแบบแท็กติกเรื่องเกมดีกว่า เพราะว่าหนูติดตามผลงานอยู่เราชอบเวลาที่พี่โฟนวิเคราะห์เรื่องแบบคลิปแล้วก็เรื่องแท็กติก
ครับ อืม
แล้วพี่คุยทุกทีมไง
อืม
หนูชอบมากเลยอยากรู้ว่าในมุมของชาวบ้าน3เนี่ย
อืม อืม
คิดว่าอะไรวันนี้คือปัญหาของลิเวอร์พูล
ผมว่ามันน่าจะเป็นเพราะการเปลี่ยนแปลงมันเกิดขึ้นเยอะมากคือมันไม่ได้เปลี่ยนแปลงแบบว่าเปลี่ยนแค่ตำแหน่งสองตำแหน่งโอ้โหนี่ขายหลุยส์ดิอาซไป
ใช่
ขาย มีการเสียชีวิตของโชต้า
ค่ะ
ขายดาร์วินนูนเยสไปมันมีการเปลี่ยนแปลงเยอะครับผมว่าบางทีต่อให้คุณเป็นสุดยอดผู้เล่นก็ตามอย่างอเล็กซานเดอร์อีซักฟลอเรียนเวียตหรืออิกิติเก้อะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันก็ต้องใช้เวลาในการปรับตัวครับจะให้มาเปลี่ยนแบบปุบปับเลยอย่างเงี้ยมันก็อาจจะยากนิดนึงแต่ถามว่า
อืม ค่ะ เออ
ลิเวอร์พูลจะปรับตัวได้ไหมผมยังเชื่อลึกๆว่าลิเวอร์พูลจะจูนกันติด
โอเค คนวิจารณ์เรื่อง Florian Wirtz ค่อนข้างเยอะค่ะ
อืม
ในมุมของพี่โฟนพี่โฟนมองว่าเป็นยังไง เพราะว่าเขาก็แซวกันว่าแบบ008 อะไรอย่างเงี้ยไม่มีประตูไม่มีแอสซิสต์
มันก็เรื่องของการปรับตัวเนาะบางคนแบบคือแบกค่าตัวที่มันเยอะๆเอาไว้อะครับบางทีมันก็อาจจะส่งผลต่อฟอร์มการเล่นและอีกอย่างหนึ่งคือตำแหน่งที่เขายืนนะครับมันก็อาจจะเป็นตำแหน่งที่อาจจะยังไม่ใช่สำหรับฟลอเรียนเวียตไหม
ใช่ งงมากเดี๋ยวคนจะเห็นว่าทำงานต่อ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 
อ๋อนี่ไม่ใช่อะไรผมเอาไปปิดพุงไง
ไม่ใช่เอาไปกับอย่างงี้ไปกับอย่างงี้ไม่มีเอา
นั่งแล้วเห็นพุงไง ไม่คือฟลอเรียนเวียตอะคือถ้าเกิดว่าอยู่กับเลเวอร์คูเซ่นนะครับเขาคือทุกสิ่งทุกอย่างของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นแต่พอมาอยู่ที่นี่ครับมันไม่ใช่เป็นทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว
อืม เหมือนหน้าที่เขาต้องปิดทองหลังพระขึ้นป่ะพี่
ก็ประมาณนั้นมันยังมีทั้งโมซาร่าคือเอาง่ายว่าทุกอย่างไม่สามารถทำตามอำเภอใจฉันได้
โอเคโอเค
ดังนั้นอันตรงนี้ผมก็มองว่าอาจจะนักเตะบางคนอาจจะชอบอยู่แบบว่าฉันต้องทำตามใจฉันแต่ว่าพอมาอยู่ทีมใหม่ฉันไม่ได้เป็นศูนย์กลางของจักรวาลแล้ว
อ่าอ่า อ่าอ่า
บางทีอาจจะต้องใช้เวลาในการปรับตัวสักหน่อย
เพราะว่าคนอ่ะชอบเปรียบเทียบอย่างเฟลิเป้คูตินโญอ่ะแต่ว่าหนูก็มองว่าเทรนด์ฟุตบอลมันไม่เหมือนเดิมแล้วอ่ะวันนี้มันกำลังมองกันว่าคนนึงต้องทำได้หลายอย่างแล้วก็ต้องทำเพื่อทีมมากขึ้น
ครับ อืม
มันไม่มีศิลปินเดี่ยวแบบนั้นแล้วอ่ะ
ก็ต้องปรับตัวครับแต่ว่าถามว่าด้วยฝีเท้าของฟลอเรียนเวียตมันจะปรับตัวได้ไหมผมก็มองว่าสุดท้ายเลยเดี๋ยวมันก็น่าจะปรับตัวได้แหละฟลอเรียนเวียตนะครับแต่ว่าอาจจะต้องให้เวลาเขาสักระยะหนึ่งแล้วกันเพราะผมมองว่าลิเวอร์พูลเองมันเปลี่ยนเยอะ
อ่า อ่า
มันไม่ใช่ว่าเปลี่ยนแค่กองหน้านะครับไหนจะกองหลังอีกยุ้ย
ใช่ใช่ใช่
มีลอสเคอร์เคสหรือแม้กระทั่งไอ้ฟริมปงนะครับ
อ่าใช่
เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนที่หลายคนบอกว่าไปซะเถอะไปสุดท้ายคิดถึงกันไหมผมถาม
อันนี้จริงอันนี้ยูพูดตรงๆว่ายูคิดถึงเพราะว่าเทรนด์น่ะมันได้เรื่องของการสร้างสรรค์เกม
เอาเป็นว่าเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนตั้งแต่ผมดูลิเวอร์พูลมานะ30กว่าปี
อืม
ผมยกให้เป็นแบ็คขวาที่ดีที่สุดของลิเวอร์พูลเท่าที่ผมเคยเห็นมา
อ่าอันนี้จริง
อืม
อันนี้จริงหนูเห็นด้วยมากๆเอานอกจาก
ครับ
Florian Wirtz แล้วเนี่ยมันคนที่อยู่ก็ต้องปรับคือคนบอกว่าซาร่าเงียบไปมากในซีซั่นนี้แต่เขาก็มีแอสซิสต์นะ
ก็มีแอสซิสต์แต่ว่ามันก็อาจจะเบาลงไปหน่อย
อืม
โมซาร่าบางก็เนี่ยมันมาจากการเปลี่ยนแปลงของตัวผู้เล่นที่มันอาจจะไม่ได้เหมือนกับฤดูกาลก่อนมันก็ต้องอาศัยการปรับตัวส่วนในเรื่องของ
อ่า
แรงจูงใจนะผมว่าก็อาจจะมีส่วนเหมือนกันนะเพราะปีที่แล้วนี่โอ้โหยิงแบบบึ้มบั้มมาก
ค่ะอ่าอ่า อ่าใช่ใช่
บังโมครับ
เหมือนปีเนี้ยเหมือนเขาเปลี่ยนไป turn ทำเพื่อทีมมากขึ้นด้วยไหมคะเพราะหนูว่าเขาน่าจะคุยบทบาทกันหลังบ้านมาแล้วอะ
ก็ใช่ไงเพราะตัวที่เอามาคุณดูดิคุณมีอเล็กซานเดอร์อีซักคุณมีเอกิติเก้คุณมีโคดี้กักโปมีฟลอเรียนวีตอะไรต่างๆอีกมันก็ไม่ง่ายนะสำหรับการจูนนักเตะให้มันแบบว่าเล่นเข้าขาแบบรู้ใจกันเป็นอย่างดีอะไรเงี้ย
ใช่ อ่าฮะคนเป็นโค้ชเขาคิดยังไงบางทีคนชอบแซวว่าก็เนี่ยกักโปอีกแล้วกักโปลงอีกแล้วแต่ว่าเกมที่ผ่านมาก็คือเขาก็ทำประตูได้
ก็นั่นแหละครับถ้าเกิดสมมติว่าถามว่าถ้าเกิดมันมีใครที่มันดีกว่ากักโปครับผมก็เชื่อว่าโค้ชเองเขาเห็นอยู่ทุกวันนี่
อืม
เขาก็คงให้คนนั้นมันลงแล้วแหละแต่ว่านี่คือกักโปมันก็คงเป็นนักเตะที่ซ้อมดีกับทีมของมันแล้วก็โค้ชมันก็คงเห็นแล้วว่ามันทำได้มันทำได้แต่ว่าสุดท้ายแล้วเมื่อคืนมันก็ยิงประตูได้
อืม ค่ะ อ่า ค่ะ อ่าทีเนี้ยควรจะให้โอกาสกี่เกมดีสุดท้ายแล้ว
โอกาสใครฮะ
ให้โอกาสอาร์เนอร์ไงนี่เราไม่อาร์เนอร์เอาแล้วนะ
โอ้ย ให้โอกาสเขาไปเลยครับความดีความชอบที่เขาทำเมื่อฤดูกาลก่อนนะครับใครจะไปคิดเมื่อฤดูกาลก่อนผมจำได้เลยหลังจากที่เจเก้นคล็อปย้ายออกไปอะครับตอนนี้มีข่าวนะหลายคนร้องไห้เกมเองขอบสนามเงี้ยโหถึงขั้นหลั่งน้ำตาอย่างเงี้ย ถูกไหม
ไม่เหลือ
แล้วแต่งตั้งอาเน่ชล็อตมาอย่างเงี้ยหลายคนก็บอกเฮ้ยอโหน่งมาแล้วโอ้โหแล้ว
อ่าฮันออกมาแล้ว
แฟนลิเวอร์พูลณวันนั้นพอที่คล็อปประกาศอำลาจากตำแหน่งครับเฮ้ยลิเวอร์พูลติด top four ได้นี่ก็ถือว่ายอดเยี่ยมแล้ว
อ่าใช่
ใช่ไหม
ใช่ใช่
ไม่คิดถึงขั้นแชมป์หรอกผมเชื่อว่าแฟนบอลลิเวอร์พูลแบบรู้สึกแบบหมดอาลัยตายอยากแล้วโอ้โหอุตส่าห์ทำทีมมาดีๆแม่งถึงต้องกลับไปยุคเดิมอีกแล้วเหรอวะ
อ่า อ่า แต่ปีนี้มันอาจจะด้วยความที่ pre-season มันดีมากแล้วบวกกับพอมาอันเนี้ยแบบเล่นเกมมาเปิดมา5เกมมันก็ดีอ่ะมันไปเกี่ยวไหมเพราะมันตุบแรงอ่ะความรู้สึกแฟนบอลมันก็เลยเหมือนปะทุกว่าเดิมแล้วบวกกับใช้เงินเยอะด้วย
อืม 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 อืมไม่หรอกเอาเป็นว่ามันคือช่วงแค่เริ่มต้นสำหรับลิเวอร์พูลนะผมมองแล้วมันคือช่วงเริ่มต้นแพ้3เกมติดแต่ว่าแพ้2พรีเมียร์ลีก2เกมติดและทีมอื่นไม่แพ้อาร์เซนอลจากฝูงตอนนี้ก็แพ้มาแล้ว
อ่าอ่าอ่า
และแต้มห่างกับอาร์เซนอลมันก็ห่างแค่นิดเดียว
แต้มเดียวค่ะอ่า
มันก็ถือว่าคิดซะว่ามองโลกในแง่บวกเลยกันนะพรีเมียร์ลีกมันต้องอย่างนี้แหละยี่ห้อพรีเมียร์ลีกมันจะแบบว่าผูกขาดแบบนำม้วนเดียวจบมันยากมาก
อืมอืมอืม
มันต้องมีอะไรที่มันแบบสนุกแบบเนี้ยได้ลุ้นกันยาวๆ
โอเคอ่าตามนั้นเลยขอบคุณด้วยนะคะเพราะว่า
รอการปรับตัวสำหรับลิเวอร์พูลเชื่อว่าเดี๋ยวจูนติดยังไงก็ไม่มีปัญหายังไงก็ได้ลุ้นแชมป์ยาวๆสำหรับลิเวอร์พูลครับ
อ่า อ่า ค่ะเพราะว่าขนาดเซอร์จิมแรดคลิฟยังให้โอกาสอโมริมเลยถูกไหมพี่
โอ้บางทีก็ผมก็ไม่อยากให้โอกาสนะเมื่อวานชนะ 2-0 จริงแต่เป็น 2-0 ที่ผมว่าชนะไม่สวยงามครับ
โอเคแต่ก็ได้ผลที่ต้องการ
ก็ได้ผลที่ต้องการไม่ผมไม่ต้องการได้ 2-0 นะครับผมอยากให้แบบว่าแพ้ไปเลยเพราะว่าผมอยากปลดอโมริมนะ
ไว้แรงแรงมาก
จริง
เอาเราก็นึกว่าเขาจะดีใจกันไม่ว่ะ
ๆคือสับสนนะแฟนแมนยูตัวนี้ชนะก็กูไม่ดีใจ
<laughs> เป็นความ
เข้าใจไหม
โอเค
เราก็อยากดีใจเหมือนแฟนลิเวอร์พูลจะแพ้ก็เอ้ยแบบอันนี้แพ้กูจะดีใจหรือไม่ดีใจดีวะเฮ้ยชนะกูดีใจหรือไม่ดีใจดีวะ
ไม่สุด เออเออเออ
แฟนบอลแมนยูเป็นอย่างนี้จริงๆนะตอนเนี้ย
โอเคมันจะไปโพล่านิดนึง
ใช่
นะยังไงเหมือนอารมณ์แบบเหมือนคุยสักพักปรับทุกข์ยังไงชอบกล
ใช่ครับ
ขอบคุณที่โฟนด้วยนะคะสวัสดี
อ่ะขอให้โชคดีแล้วกันแฟนลิเวอร์พูลยังไงก็ได้ลุ้นแชมป์ยาวๆเชื่อผมเถอะ
ล่มๆเพื่อนนะตามนี้
ครับ